psi ชัดล้านเปอร์เซ็นต์ โพลิแซดของแท้ กลับมาในช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมวันนี้รายการ Satanswer ของเรานะคะ ยังอยู่กับการทำความรู้จักครอบครัวชัดล้าน แฟมิลี่ ค่ะ กับสมาชิกทั้งหมด น่ารักมาก ๆ เลยสดใสทีเดียวเชียวนะคะ คงอยากรู้จักกันแล้วสิว่าแต่ละคนนะคะ รับบทบาทเป็นอะไร character แบบไหนบ้าง ให้แนะนำตัวค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณวจีจินดาวงศ์ค่ะ รับบทเป็นมิ่งขวัญ สต็อกบัญชีจอมกึ๋นค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อพัชรวลัยมนัสพงษ์ธนากูลค่ะ รับบทเป็นกระเจี๊ยบค่ะ ฝ่ายขายจอมโกะค่ะ
สวัสดีครับ อดิศักดิ์จันทบัตรครับ รับบทเป็นบุญช่วยครับ ติดตั้งจอมเก๊กครับ
สวัสดีค่ะก๊อฟกิรติค่ะ แสดงเป็นแทมมี่
ช่างติดตั้งจอมแก่นค่ะ
โอ้โหดูเขาล้านลาเหลือเกินนะคนนี้
ครับผม ครับผม
แต่นอกจากทุกคนจะมีชื่อนะคะมี character ส่วนตัวแล้วเนี่ยเห็นบอกว่ามีฉายาเฉพาะตัวด้วย
ครับ ครับ อ่าแน่นอนครับต้องมีทุกคนเพื่อที่จะได้ keep character ของตัวเองไว้ให้จำง่ายๆนะฮะ
อ๋อเอาเริ่มจากเฮียชัดก่อนเลยค่ะ
<laughs> สวัสดีครับครับผมนายชัดชัยมยุระชัตรีหรือเฮียชัดเป็นเจ้าของจอมกวนอยู่ที่ชัดร้านช็อปนะฮะโดยมีฉายาก็คือจอมเน็บเสี่ยงเนอร์ครับ
เสียงเหน่อนี่เพิ่งมาดัดเสียงตอนหลังหรือเปล่าคะ
อ่าใช่ครับเพราะว่าธรรมดาแล้วจริงๆแล้วไม่ใช่คนสุพรรณโดยพื้นเพนะครับเพิ่งย้ายไปเมื่อตอนขวบครึ่ง
โอ้
นะครับผม แล้วก็เข้ากรุงเทพมาเมื่อตอนสามสองแล้ว
อ๋อ
แต่จริงๆเป็นคนกรุงเทพกรุงเทพ
สามสิบกว่าปีที่ผ่านมาเป็นคนกรุงเทพตลอดเลย
ครับผมอันนี้คือย้ายไปย้ายไปอยู่สุพรรณมาสามสิบ
เนอเนอนี่อาจจะแบบว่าไปติดสำนึกสำเนียงมันนี่
เจ็บกกลิ้นไปหมดเลยครับเวลาที่ต้องดัดนะครับผม
อ๋อ อ่านะเวลาถ่ายรายการจะต้องดัดแบบเยอะนิดนึงเฮียชัดนะคะอ่ะแล้วมิ่งขวัญล่ะ
ครับผม ฮะ ครับผม
ค่ะ มิ่งขวัญค่ะ ฉายานางสาวเจ้าแผนการค่ะ
เจ้าแผนการทำไมคะคนนี้เขาแบบว่าเป็นนักวางแผนเหรอหรือว่าไง
อืมเจ้าเป็นไง มิ่งขวัญในในชัดร้านช็อปเนี่ยจะเป็นร้านที่เวลาที่มีเรื่องอะไรเข้ามาเนี่ยแต่ละคนด้วย character ของของแต่ละคนเนี่ยจะทำให้เรื่องมันเนี่ยอลวนวุ่นวายซิทคอมืคือ situation comedy ถ้าถ้าไม่มีสถานการณ์ก็จะไม่มีเรื่อง
อ ม ค่ะ
แต่มิ่งขวัญจะเป็นคนที่เป็นเหมือนหางเสือที่คอยคุมให้มันอยู่ในร่องในรอยมากขึ้นคอยคอยคอยเกลี่ยทุกคนเข้ามา
อ๋อ เออหรือตบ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 นิดนึงอะไรเงี้ย
อะไรเงี้ย ไม่งั้นมันจะเละไปกันใหญ่ครับ
อ๋อ
ต้องมีคนหนึ่ง
จะเป็นคนที่แบบเป็นนักวางแผนนิดนึงอ่ามีแผนการมีการแบบว่าจัดสรรจัดงานนะคะให้เข้าที่เข้าทาง
จ้า จ้า รู้เรื่องที่สุดแล้วในร้าน
คือคุยรู้เรื่องที่สุดแล้วว่างั้นอืมนะอาจจะต้องรับบทหนักหน่อยนะมิ่งขวัญนะอ่าอ่ะคนต่อไปค่ะ
อ่าแน่นอนนะ
ค่ะกระเจี๊ยบนะคะในเรื่องก็จะเป็นฉายาเจ้าหญิงปาจิงโกะค่ะ เพราะว่าค่อนข้างที่จะออกแนวโก๊ะโก๊ะเปิ่นเปิ่นใครเล่นมุกก็จะตามเขาไม่ค่อยทัน
ใช่ ใช่ใช่อันนี้คือเอามาจากชีวิตจริงเลย
อ๋อเหรอ
เหมือนเหมือนเหมือน
เหรอจริงๆเหรอ
ใช่ค่ะตรงค่อนข้างที่จะนิสัยตรงกับชีวิตจริงมากไม่ว่าจะแบบ
อ๋อ
อ่อนไหว sensitive แบบทุกอย่างบางครั้งแบบโดนกดดันแบบหลายๆ
ใช่
take น้ำตาจะไหลละ
อืม
ใช่
อืม
เขาเลย
แล้วแล้วจะเป็นคนที่เทคเยอะสุดจริงป่ะ
เขาเลย จริงฮะเขาก็จะเอาเป็นคนเดียว
บางครั้ง
ไม่ใช่ไม่ใช่
เป็นคนเดียวที่ท่องบทตั้งแต่เช้ายันบ่ายแล้วเทคยันเย็น
อะ เออ
บางครั้ง
คนนี้
อ๋อบางครั้งนี่ก็ไม่ว่าน้อง
เออบางครั้ง
เดี๋ยวนี้เขาพัฒนา
เขา
อ่า
อ่า
แล้วอ่า
พัฒนาแล้ว
อ่าแต่ฉายาก็คือเจ้าหญิงปาจิงโกะ
ใช่ใช่ ใช่
ก็น่ารักสดใสกันไปนะคะแต่หนุ่ม
จ้า
ครับ
หล่อข้างหลังนี่โอ้โหมาเข้มเหลือเกินทีเดียวค่ะ
ครับในเรื่องก็รับบทเป็นบุญช่วยนะครับฉายาก็คือซุปตาหน้าจวนนั่นเองครับ
ซุปตาเลยเหรอคะนี่
อืม
เขา
จะต้องกรี๊ดไหมคะเนี่ย
เขาอยากเป็นดารา
ใช่ครับ
อยากไปเป็นดาราที่ฮอลลีวูด
อืม ว้าว
ครับผมแต่ว่าทุกวันนี้ปีนหลังคามันไม่ใช่ปีนหลังคาติดจานอยู่เพราะว่าเขากลัวความสูง
ครับ ติดจาน
เป็นเป็นช่างติดตั้งที่กลัวความสูงเลยต้องให้อีกคน
อ๋อ
นี่
หนึ่งขึ้นไปปีนแทน
ใช่
ก็เลยเป็นซุปตาหน้าจั่ว
อ๋อคืออยู่ได้แค่หน้าจั่ว
ครับ คือเสียง ใช่
ใช่ครับแล้วก็
เสียงก็จะหล่อพอๆกับหน้าตาเลย
อืม ไอ้
มา
ย
เอ้
เป็นเป็นเป็นช่างติดตั้งที่เสียงหล่อ
ย
เออแต่อย่าดูหน้า
หล่อ อย่าดูหน้าอย่าดูหน้านะฮะ ซึ่งซึ่งเขาจะไปคู่กับอีกคนหนึ่ง
ไม่ใช่ อืม
อืม
โอ้คนนี้นี่
ซึ่งคนนี้สวย
จี๊ดสุด
อ๋
โอ้ย
เป็นช่างติดตั้งที่สวยที่สุดในประเทศไทยแล้ว
อ
โอ้ยตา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 ย
อะยังไงยังไงมีฉายาที่เรียกได้ว่าแบบฮือฮา
สำหรับแทมมี่นะคะก็ฉายาเทพธิดาหลังคาบ้านนี่ไต่กันอยู่อย่างนี้ทุกวันเลย
อื ม
เออใช่ใช่
แดดร้อนๆเนี่ยนะหนูก็ไปอยู่หลังคาบ้าน
ใช่
ทนค่ะนี่ขาวค่ะโบ๊ะครีมนะคะ
โอ้ ย
นะคะนี่
เพราะว่า ไอ้ไอ้เจ้าคนนี้เขากลัวความสูง
อ่ะ ใช่
อืม
ไอ้ไอ้
ครับ
นะคะ
ไอ้ไอ้บุญช่วยกลัวความสูงแล้วก็เลยต้องให้แทมมี่ขึ้นไปไต่หลังคาบ้านแทน
ใช่
ค่ะ
ซึ่งมันก็ก็ก็แฟร์ดีเพราะว่าเอ่อแทมมี่ขี่รถไม่เป็น
ต้องไต่
อ๋อขับรถไม่ได้
อ่าต้องให้
ใช
ใช่
คนนี้เป็นคนพาไป
่
อ๋อพึ่งพาใส่
เออ
พึ่งพา
กันนะ
พึ่งพาอาศัยกัน
ดูทีมงานของคุณนี่จะสมบูรณ์แบบกันทุกคนเลยนะคะ
แน่นอนครับแน่นอนครับก็ต้องมี character ที่ชัดเจนในแต่ละคนของเขาอะไร
อ๋ออ่ะแล้วเท่าที่ถ่ายทำกันมาหลายๆตอนนะคะมีตอนไหนที่เรารู้สึกว่ามันยากมันหินสำหรับเราบ้างไล่ไปทีละคนเลย
อ๋อ ก็จะเป็นตอนแรกเลยอะค่ะ
อืม
ตอนแรกเลยเพราะว่าเหมือนแต่ละคนคือหนูเองเนี่ยก็ยังเป็นมือใหม่ ไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อนเลยก็แบบว่าตื่นเต้นแล้วก็คือ
ค่ะ อืม
เขาบอกว่าพูดไม่ค่อยชัด
อ่าเราดัดฟันด้วย
เออใช่
ใช่ครับ
เออ
แล้วเฮียก็บอกว่าให้หนูไปเอาเหล็กออก
ไม่ใช่ไม่ใช่
ถุย
เฮียบอกว่าให้ไปถุยลิ้นทิ้ง
แล้วหนูหนูก็เลือกไม่ถูกว่าจะถุยลิ้นทิ้งหรือว่าจะเอาเหล็กออก
อืม ค่ะ
นะคะก็เลยต้องพยายามต้องฝึกตัวเองปกติเป็นคนพูดเร็วมากๆเลยค่ะ
อ่า อืม
ครับ
ก็เลยแบบว่ายากตอนแรกนี่ยากมากหลังๆนี่เริ่มแบบว่าเริ่มเก่ง
ค่ะ เออ เออ หรือว่าหรือว่าคนอื่นเขาฟังหนูทัน
เออ
ค่ะประมาณนั้นค่ะเป็นตอน
เอออ๋อตอน
เออ
แรกๆใช่ค่ะยากรู้สึกยาก
แรกๆก็จะยากนิดนึงจะต้องมีการปรับตัว
ใช่ค่ะ
อืม
อ่าอ่ะแล้วเจ้าหญิงปาจิงโกะล่ะคะ
ค่ะ ถ้าสำหรับเดียคือมันยากใน
เรื่องการจำบท
บางซีน
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะ
คือบางครั้งพอจำได้
อืม
อืม
แต่พอมาเจอเฮียเฮียแทรกมุกใหม่ๆมาเราก็หลุด
อืม
<laughs> มันก็จะมีซีนหนึ่งอะค่ะ เป็นแบบเกี่ยวกับฉากของเอ่อตอนที่สองชุมทางช่างเถื่อน
อ๋อ ครับ
ค่ะ
มันจะมีตอนที่แบบว่าต้องรับโทรศัพท์คุย อาจ้า
อืม
อืม
นู่นนี่นั่น
อืมอืม
ซึ่งตอนนั้นประมาณสิบเทคได้ค่ะ
เกินครับ
อืม
เนาะ
เกินครับ ครับผม ซึ่งเรื่องนี้เดี๋ยวเราจะทำเป็น
ค่ะ
วี ซี ดี ออกมาม้วนหนึ่งนะครับ เพื่อจะมาเล่าเรื่องของกระเจี๊ยบนะฮะ ก็จะเป็นยากช่วงนั้นไป
เออทำไมทำไม
เทคหลังๆแบบเสียงเริ่มสั่นแบบ
เอ
ร้องไห้ จะร้องไห้
อ
อุ้ยเขาเป็นคนเซนซิทีฟฮะ
จะลอง ใช่
คือคือหมายถึงว่าในซีนนั้นมันจะร้องไห้จริงๆหรือว่าไงคะ
ไม่ฮะ ต้อง ต้อง acting เขาต้อง acting เพื่อที่จะแบบว่า <laughs> แต่แบบ
อ๋อ อ่าแต่อารมณ์เราคือข้างในไม่ไหวแล้วสิบกว่าเทคนี่ฉันแบบว่าจะร้องน้ำตาจะไหลจริง
ใช่เพราะว่าเกรงใจแบบพี่ๆเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เกรงใจแล้วเหรอ
ๆอืม
โอ
เกรงใจแล้ว
้ครับผม
อืม
อ่ะ
ครับ
บุญช่วยครับ
บุญช่วยค่ะ
สำหรับผมคือจะมีมีตอนที่ที่รู้สึกว่าค่อนข้างยากมากก็คือ
ค่ะ
ตอนเดียวของกระเจี๊ยบนั่นก็คือชุมทางช่างเถื่อน
อืมอืม
ตอนเนี้ยผมต้องโดนหนีบหน้าด้วย โดนไม้หนีบผ้าแบบหนีบเต็มอะครับ แล้วก็
ค่ะ
สุดๆนะครับตอนนั้น แล้วก็ไม่รู้เฮียนี่ก็เหมือนกับแกล้งกัน ประมาณสิบเทคอะครับ แล้วนึกสภาพมีไม้หนีบอยู่เต็มหน้าสิบเทคอะครับพี่
โอ้โหบุญช่วย
สุดๆจริงๆครับ
น่าสงสาร
หลังๆจำบทไม่ได้แล้ว เพราะว่าเลือดไม่เลี้ยงหัวแล้ว มันมันไม่วิ่งขึ้น มันไม่วิ่งขึ้น
แล้วทำไมคุณจะต้องไปแกล้งบุญช่วยขนาดนั้น
มันเป็นเรื่องของความสมจริงสมจังในด้านการแสดงครับผม
เหรอ
คุณชอบเอา
ครับผม ตามบทครับผม
คุณชอบเอาบทมาอ้างตลอดเลย
จริงๆครับ น้ำตานี่ไหลเลยครับ ข้างในนี่ร้องไห้อยู่สงสารน้อง
อ
ครับผม
ืมดิฉันจะไม่อยากจะเชื่อเลยนะ
อ่ะแทมมี่
อ่ะเทมมี่ค่ะ
อ่าทอมมี่เหรอ
สำหรับหนูนะคะก็เช่นเดียวกันกับมิ่งขวัญเพราะว่าเป็นมือใหม่ <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะเทปแรกก็ต้องหนักใจ เพราะว่าด้วย character ของแทมมี่เนี่ยบางทีหนูก็ไม่ได้เป็นอะไรเหมือนแทมมี่เขาขนาดนั้นนะคะ อันนี้ก็พี่อิดก็ ผู้กำกับนะคะก็ได้ให้คำแนะนำอะไรมาหลาย ๆ อย่างนะคะว่าจะต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้แล้วหนูเองก็ได้ไปสังเกต พวกเพศที่สามนะคะที่เขาแบบจัดเต็มอะไรอย่างเงี้ยว่าเขาทำยังไงเขาทำอะไรยังไงอย่างเงี้ยนะคะแต่สำหรับตัวหนูเองเนี่ยที่หนักใจมันไม่ไม่มาก เพราะว่าบทน้อยค่ะแต่ว่าแต่ว่าเน้น acting เอาเน้น acting นะคะทำหน้าทำตาอะไรของหนูไปนะคะ
ซึ่งหนูผ่านอยู่แล้วนะคะ acting นี่คือแบบเลิศมาเลยทีเดียว
ครับผม
นะคะอ่ะแล้วเฮียชัดล่ะโหเป็นผู้ทั้งผู้กำกับผู้ดูแลบทดูแลนักแสดงรวมถึงดูแลคอนเซปต์ทั้งร้านขนาดนี้ค่ะ
ครับผม ครับผม ครับ ก็ที่ยากที่สุดก็คือจริงๆไม่ใช่เรื่องของการแสดง แต่เป็นเรื่องของ ทีมงานทั้งหมดเลยที่เราต้องดูแล เพราะว่าอันนี้มันเป็นเหมือนเราอยากจะทำออกมา พี เอส ไอ ไม่เคยทำ
ค่ะ
อะไรแบบนี้ แต่ว่าอย่างที่พอเห็นละครฮ่องกงแล้วก็เลยอยากทำละครนี้มาเพื่อมาเสิร์ฟเพื่อนช่างของเราทั่วประเทศ
อืม
ฉะนั้นมันเป็นสิ่งแรกและมันเป็นสิ่งใหม่ ก็ทุกอย่างยากหมดฮะทุกอย่างยากหมดแต่ว่าก็มีพวกนี้มานะครับทำให้ชีวิตลำบากขึ้น แต่ว่า
ไม่ได้ดีขึ้นเหรอคะ
กำลังแบบว่าเริ่มจะแบบดราม่า
คนเราไม่เคยโตด้วยความสุขครับ เราต้องโตด้วยอุปสรรคครับผม
อืม นี
นะฮะแล้วผม่ก็โตด้วยอุปสรรคเพราะพวกนี้นะครับ นะฮะฉะนั้นทำให้ความความยากเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นความสุขหนึ่งที่ทำให้เราเติบโตขึ้นแล้วก็เราได้ทำฝันของเราด้วยครับผม
อืมแต่ถึงแม้จะยากแค่ไหนนะคะ สิ่งที่จะปรากฏบนหน้าจอของเทปชัดล้าน Family Shop แห่งนี้นะคะ ก็จะมีแต่รอยยิ้ม มีแต่ความสุขสนุกสนานเกิดขึ้นจากครอบครัวชัดล้านครอบครัวนี้แน่นอนค่ะสุดท้ายอยากให้ฝากนิดนึงเอาเป็นตัวแทนและกันเฮียชัดค่ะ
ครับผม จ้า ได้ครับก็หลังจาก หก พฤศจิกายนนะฮะทุกคืนวันพุธนะครับเรากลับมาเจอกันได้สองทุ่มถึงสองทุ่มครึ่งเพราะว่าเราเป็นหนึ่งในรายการ
ใช่
Satanswer นะฮะอีกหนึ่งสล็อตนะฮะของ
ค่ะ
Satanswer ที่อยากจะให้ เพื่อนช่างทุกคนนะฮะมาชิมรสชาติใหม่ๆในการนำเสนอข่าวสารที่เกี่ยวกับ psi ไม่ว่าจะเป็นแนวคิดหรือตัวสินค้าใหม่ๆนะฮะเจอกับพวกเราได้ทุกคืนวันพุธเวลาสองทุ่มถึงสองทุ่มครึ่งเริ่มตั้งแต่หกพฤศจิกายนนี้เป็นต้นไปนะจ๊ะรับรองว่าห้าล้านเปอร์เซ็นต์ฝากชัดล้าน Family ไว้ด้วยนะจ๊ะ
อืมห้าล้านเปอร์เซ็นต์แน่นอนค่ะ เริ่มอาทิตย์หน้าแล้วนะคะห้ามพลาดเด็ดขาดค่ะ
ครับผม
Satanswer วันนี้หมดเวลาแล้ว นิกและครอบครัวชัดล้าน Family ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ แค่เกิดมาทีละคนไม่ต้องมีเพลง แน่นอนฮะทุกวัน
มันโห feel มันไม่ได้เลยเมื่อกี้เรายัง
อ๋อ ใช่ครับ
เออ
ใช่ครับ ทุกวัน ทุกวันพุธ
เออสักทีเอาสักทีเอาไว้
ว้าย
ให้ ให้
พอแล้ว feel มันไม่ได้อะ
อ๋อ เทคบ่อยกว่ากูอีกวะ
เราก็ไม่ได้เป็น นักนั่นไง